บางคนอายุ สิบห้า มีแรง มีเวลา ไม่มีเงิน ไม่ได้เที่ยว อายุ ยี่สิบห้า มีแรง มีเงิน มีงาน ไม่มีเวลา ไม่ได้เที่ยว อายุ สามสิบห้า มีแรง มีเงิน มีครอบครัว ไม่มีเวลา ไม่ได้เที่ยว อายุ สี่สิบห้า มีแรง มีเงิน มีครอบครัว มีภาระ ไม่ได้เที่ยว อายุ หกสิบห้า ไม่มีแรง ไม่มีเงิน มีโรคภัยไข้เจ็บ ใช้ชีวิตเพื่อรอความตาย เพราะฉะนั้นจงออกไปเที่ยวซะเมื่อมีโอกาส ถ้ารอให้พร้อมไม่รู้ว่าจะมีโอกาสให้เที่ยวหรือเปล่า เมื่อยังแข็งแรงอยู่ จงทำในสิ่งที่รัก จงไปในที่ที่อยากจะไป ไม่ว่าจะใกล้หรือไกล อย่ารอให้แก่แล้วค่อยออกไปเที่ยว เพราะคุณอาจทำได้แค่ลุกไปเยี่ยว แล้วกลับมานั่งรอในรถ